วันนี้ครับ ผมโจ ขุขันธ์ ได้มีโอกาสมาวัดพลานจิต ของพระวิทย์ครับ ไม่มีมือถือก็เลยไม่มีการโทรนัดหมาย ก็ตัดสินใจมา กะว่าพระจะอยู่ แต่ที่ไหนได้ครับ พระวิทย์ไม่อยู่ครับ เออ สามสิบกว่าปีไม่เคยเห็นหน้ากันเลย ต่างคนก็ต่าง ไปตามเส้นทางของ ตัวเองแล้วแต่พรหมลิขิตนะครับ วันนี้ก็ได้มาก็ไม่อยู่นะครับก็คงต้องได้มาอีกสักครั้งหนึ่งแหละ นี่ครับสถานที่วัดครับ โอ้โหขับรถเข้ามานะครับเหมือนลงจากเขาเลย อ่านี่ครับสถานที่สถานที่ตรงนี้เงียบสงบครับ ก็ตามที่พระวิทย์ต้องการอยากจะอยู่แบบนี้ ก็นี่แหละได้ที่อยู่แบบเงียบสงบและทำจิตให้ สบายนะครับก็ได้บวชเป็นพระ ก็ถือว่า อยู่ในเส้นทางของศาสนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ อันนี้เป็น กุฏิหนึ่งครับแต่ หลวงพระหลวงพ่อวิทย์อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็คงไม่มีพระอยู่เลยนะครับนี่ครับ เป็นกุฏิ ก็อยู่ในป่าตามมีตามเกิดครับ ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปที่กุฏิพระวิทย์ครับ แต่พระไม่อยู่วันนี้ ญาติโยมนิมนต์ไปทำ ภารกิจหรือว่าทำบุญที่อื่นนะครับผม นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ นี่เป็นกุฏิ เป็นป่าลึก เงียบสงบครับ สำหรับพระที่ต้องการอยู่แบบนี้พระธุดงค์ หรือว่ามอบชีวิตร่างกายทุกอย่างให้สำหรับศาสนา อยู่ที่นี่เหมาะที่สุดครับ ห้องน้ำครับ ห้องอาบกับห้องน้ำนะครับ วัดป่าครับ วัดของพระวิทย์ครับ มาตั้งใจจะมาหาหลวงพ่อแต่หลวงพ่อไม่อยู่ครับ ญาติโยมนิมนต์ไปทำ ภารกิจที่อื่นครับผม นี่น่าจะเป็นเหมือนแบบหอฉันนะเพราะรู้สึกจะมีห้องครัวนะครับมีห้องครัว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูที่ศาลากำลังสร้างอีกนะครับ ที่นี่เป็นศาลาครับ ของ หลวงพ่อวิทย์ครับ วันนี้ มาครั้งแรกนะครับที่ ศาลาแห่งนี้ ยังไม่เสร็จครับ หมดงบ รอเพื่อจะมีใครจะทำ พระป่าหรือทำบุญมานะครับ เพื่อจะได้หาเงิน สร้างศาลานี้ต่อครับ ก็ใหญ่ไม่ไม่เบาเลยนะครับศาลาใหญ่
แม่งด่าอีกรถเลย
มาเขื่อนศาลาครับ
แกเต้าปิ๊กเมาอยู่เออนี่
นี่ครับมาดูเห็นกับตาว่า เขาบอกว่าถ้าเกิดมีน้ำเยอะ ถ้าเขื่อนตรงนี้แตก บ้านเขือกเรา น้ำท่วมแน่ๆครับว่างั้นเลยมาดูครับ แต่น้ำไม่มีครับน้ำไม่มี